ได้เวลาดาวพระเกตุโคจรย้ายอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะสำหรับชาวกรกฎดาวพระเกตุรอบนี้จะโคจรไปเจอกับดาวพฤหัสนะคะไปอยู่ภพเรือนใดส่งผลอย่างไรกับชาวกรกฎไปอัปเดตกันได้ผู้ที่รับฟังคลิปนี้ได้คือผู้ที่ลัคนาราศีกรกฎหรือผู้ที่เกิดช่วง 15 กรกฎาคมถึง 14 สิงหาคมหากสนใจเรื่องดวงชะตาแบบไทยๆฝากกดติดตามนะคะ สำหรับในเรื่องแรกนะคะดาวพระเกตุเป็นดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่มองไม่เห็นนะคะก็คือเป็นเรื่องบุญเก่านะที่ชาวกรกฎทำมาในอดีตนะคะรอบนี้โคจรเข้าสู่ภพเรือนที่เรียกว่าภพวินาศนะจริงๆก็จะเป็นภพเรือนที่มีทั้งเรื่องดีนะคะแล้วก็เรื่องที่ต้องระวังนะคะดังนั้นนะคะเมื่อไรก็ตามที่ดาวไปสัมพันธ์กับภพเรือนวินาศนะคะก็ควรจะฟังทั้งสองด้านนะทั้งเรื่องที่ดีและก็เรื่องที่ระวังนะคะสำหรับในเรื่องแรกนะคะชาวกรกฎก็จะมีแนวโน้มนะคะได้เรื่องราวของโชคดีนะคะสิ่งที่คาดไม่ถึงเนื่องด้วยดาวพระเกตุไปกระตุ้นภพเรือนวินาศนะคะเป็นภพเรือนที่เหมือนกับฝึกจิตฝึกใจเรานะให้เกี่ยวข้องกับเรื่องอุเบกขาเรื่องการไม่คาดหวังนะคะเรื่องของการปล่อยวางนะดังนั้นโชคลาภของชาวกรกฎมักเกิดขึ้นจากเรื่องที่เราไม่ได้คาดคิดนะคะไม่ว่าจะเป็นผลงานการงานความพยายามความทุ่มเทบางอย่างที่เรามุ่งหมายมากๆนะคะมันก็จะมีลักษณะ มีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้นะเนื่องจากอย่างที่บอกมันเป็นภพเรือนกึ่งดีกึ่งเสียนะคะเป็นความโชคดีแบบที่เราไม่ได้คาดคิดนะดังนั้นอะไรที่เราทำไปด้วยความจริงใจนะคะหรือไม่ได้คิดอะไรเยอะนะมันก็อาจจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราไม่คาดคิดนะคะเรื่องราวทางไกลนะคะคำว่าวินาศคือไกลมากนะไม่ว่าจะเป็นการติดต่อเชิงทางไกล ต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะเรียกว่าช่วงนี้หากพูดถึงเรื่องการกระตุ้นจากดวงดาวชาวกรกฎจะมีกิจกรรมเกี่ยวข้องกับคนทางไกลมากกว่านะเช่นขายของกับคนไกลนะคะติดต่อประสานงานลับๆหรือช่วงนี้การติดต่อเชิงออนไลน์ค่อนข้างมีบทบาทนะก็คือมันไม่พบเห็นหน้าตากันโดยตรงนะคะส่งผลกับชาวกรกฎเรื่องโปรเจกต์โครงการลับๆนะช่วงนี้อาจจะเป็นจังหวะที่เรารู้สึกอยากมีโลกส่วนตัวนะคะก่อเกิดความสงบบางอย่างหรือรู้จักการปลีกวิเวกนะเนื่องจากเรามีสภาวะที่ดาวพระเกตุก็คือเรื่องของความสนใจการศึกษาค้นคว้าการลงลึกเรื่องของทฤษฎีข้อมูลบางอย่างทำให้ชาวกรกฎใช้เวลาไปกับการทุ่มเทนะคะ การก่อเกิดงานลับๆส่วนตัวได้นะเช่นช่วงนี้นะคะอาจจะกำลังสนใจงานอดิเรกบางอย่างนะคะมีความชื่นชอบกับกิจกรรมบางสิ่งนะทำให้ชาวกรกฎก่อเกิดช่วงเวลาส่วนตัวหรือพื้นที่เฉพาะขึ้นมานะทำให้เรื่องราวดาวพระเกตุกระตุ้นสิ่งนี้กับชาวกรกฎนะคะสำหรับเรื่องต่อมานะคะเป็นภพเรือนเรื่องความซ่อนเร้นนะคะเรื่องความลับเรื่องความซับซ้อนเรื่องของอะไรที่มันดูไม่ค่อยชัดเจนได้ดังนั้นการงานประเภท ที่เราทำแล้วคนอื่นเขามองมาเนี่ยเขาไม่รู้ว่าเราทำอะไรกันแน่นะกิจกรรมอาชีพประมาณนี้มันค่อนข้างที่จะดีนะก็คือรวยเงียบๆมีช่องทางหากินเฉพาะตัวนะคะเป็นช่วงที่เราเองก็ต้องระวังเรื่องความซ่อนเร้นด้วยนะเนื่องจากบางครั้งเนี่ยมันไปเกี่ยวข้องกับเชิงอุปสรรคปัญหาเช่นเรื่องสลับซับซ้อนเชิงระบบนะคะบางท่านการงานที่เป็นลักษณะเบื้องหลังแก้ไขปัญหาก็จะไปได้ดีเป็นพิเศษนะเรียกว่า งานเบื้องหลังงานที่เป็นความยุ่งยากสลับซับซ้อนกว่าปกตินะคะก็ทำให้ชาวกรกฎหากินหาเงินได้จากเรื่องเหล่านี้นะคะสำหรับในข้อต่อมานะคะเป็นความโดดเด่นที่ดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนอรินะก็คือเรื่องราวของศัตรูคู่แข่งนะคะคนที่ไม่หวังดีนะเมื่อเข้าสู่ภพเรือนวินาศนะคะก็คือการที่ศัตรูแพ้ภัยและมีดาวพระเกตุมาคุ้มภัยในภพเรือนนี้ทำให้ชาวกรกฎช่วงนี้นะคะถือว่าแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะเป็นจังหวะที่คู่แข่งศัตรูก็ดูอ่อนแรงไปอันเนื่องมาจากกฎเกณฑ์กฎระเบียบต่างๆที่เกื้อหนุนมาสู่ชาวกรกฎนะคะอย่างไรก็ตามดาวพฤหัสตรงนี้เป็นประนะก็ทำให้เรื่องราวคู่แข่งศัตรูของชาวกรกฎนอกจากกำลังไม่เข้มแข็งแล้วนะคะก็ยังมีดาวพระเกตุมาช่วยคุ้มภัยชาวกรกฎส่งผลเรื่องของความโดดเด่นนะช่วงนี้ทำอะไรก็เหมือนก่อเกิดตัวช่วยนะคะมีเกราะกำบังทำให้ชาวกรกฎก็แคล้วคลาดปลอดภัยรอดพ้นนะคะอย่างไรก็ตามดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนความสุขความเจริญนะคะแต่มีกำลังไม่ค่อยแน่นอนนะเนื่องด้วยเป็นตำแหน่งนี้ของดาวพฤหัสนะคะชาวกรกฎมีศัตรูที่แพ้ภัยนะคะมีคนที่จ้องอิจฉาริษยาแต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะอย่างไรก็ตามความเจริญก้าวหน้าก็เหมือนจะค่อยเป็นค่อยไปด้วยเรียกว่าอย่างที่บอกนะคะบางอย่างทุ่มเทมากก็เคลื่อนเคลื่อนเลื่อนเลื่อนได้ในขณะที่บางอย่างทำไปชิวๆไม่คิดอะไรเยอะกับประสบความสำเร็จเกินคาดนะเรียกว่าดวงชะตาของชาวกรกฎก็แปลกๆในช่วงนี้นะคะสำหรับในข้อต่อมานะคะดาวพฤหัสกับดาวพระเกตุนะคะเมื่อโคจรมาพบกันนะเรียกว่าส่งผลให้ชาวกรกฎในช่วงดังกล่าวนะคะก็อาจจะมีภารกิจเชิงการเรียนรู้นะเช่นไปสนใจอะไรที่มันเป็นหลักการหลักเกณฑ์ยากๆได้นะคะอยู่ๆก็ลุกขึ้นมาหาหนังสือเก่าๆมาอ่านนะหรือว่าสนใจศึกษาเล่าเรียนเรื่องที่เราชอบที่เราสนใจนะคะเป็นจังหวะที่เราอาจจะสนใจศาสตร์ลึกลับนะคะอะไรที่เป็นเชิงศึกษาค้นคว้าที่ลงลึกชาวกรกฎก็อาจจะมีดาวกระตุ้นนะทำให้สนใจเรื่องเหล่านี้เป็นพิเศษในจังหวะนี้นะคะนอกจากนี้ยังหมายถึงเรื่องของการไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับหลักการทฤษฎียากๆนะชาวกรกฎก็จะเรียนรู้ได้ดีนะคะโดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องที่เราชอบที่เราสนใจหรืออยากเรียนรู้จะทำให้ทำได้ดีเป็นพิเศษนะเรียกว่าชาวกรกฎหากถูกบังคับให้ทำในเรื่องที่ไม่ชอบท่องจำในสิ่งที่ไม่ต้องการนะคะมันก็จะเหนื่อยๆและทำไม่ค่อยได้ดีนะแต่หากเป็นเรื่องที่สนใจช่วงนี้ก็จะก่อเกิดความทุ่มเทเอาจริงเอาจังขึ้นนะคะ สำหรับในข้อต่อมานะคะเป็นโชคดีของชาวกรกฎนะที่เวลาตกระกำลำบากหรือเกิดปัญหาขึ้นนะคะผู้ช่วยเหลือเกื้อหนุนบางทีมาแบบไม่คาดคิดเป็นใครก็ไม่รู้ผ่านมาผ่านไปนะคะในขณะเดียวกันเรื่องเพื่อนฝูงเรื่องคนรอบตัวบางทีพึ่งพาไม่ค่อยได้นะเรียกว่าชาวกรกฎมักจะได้โชคดีหรือเรื่องบังเอิญแบบที่เราก็ไม่คาดคิดทำให้ผ่านพ้นการแก้ไขปัญหามีคนช่วยเหลือนะคะโดยเฉพาะเรื่องเชิงสังคมการทำเพื่อประโยชน์เชิงสาธารณะหรือการได้รับการร่วมมือร่วมใจเพื่อให้กิจกรรมบางอย่างของชาวกรกฎสำเร็จได้นะเรียกว่าบางทีมือที่มองไม่เห็นก็เกี่ยวข้องกับชาวกรกฎในเชิงเกื้อหนุนนะคะ สำหรับในเรื่องราวที่ต้องระวังนะคะ เนื่องจากเป็นการกระตุ้นในภพเรือนวินาศนี้นะคะ ชีวิตช่วงนี้นะคะ ระวังเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดด้วยเหมือนกันนะ เช่นอยู่ๆก็ถูกตรวจสอบนะคะ ถูกจับผิดด้วยเรื่องของระบบต่างๆบางทีเป็น เรื่องของการขัดข้องเชิงระบบนะที่ทำให้ชาวกรกฎเหนื่อยอกเหนื่อยใจหรือเสียเวลานะคะ เป็นช่วงที่การทำงานของชาวกรกฎระมัดระวังผิดพลาดได้ง่าย เนื่องจากภพเรือนวินาศก็คือหลงลืมนะคะ บางทีแก้ไขปัญหาซ้ำซ้อนนะคะ จากความผิดพลาดเชิงการตัดสินใจการทำงานของชาวกรกฎเองนะ เรียกว่าทำเองผิดเองได้นะคะ นอกจากนี้ก็เป็นภพเรือนที่ก่อเกิดความรั่วไหลกระตุ้นนะคะ บางทีก็เป็นเรื่องการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยมีรายจ่ายไม่คาดคิดนะคะ เรื่องของคนไม่หวังดีเชิงสังคมรอบตัว บางทีก็ดราม่าเชิงคำพูดคนนินทาว่าร้ายต่างๆนะ แต่ก็อย่างที่บอกก็ได้แต่พูดนะ เพราะว่าทำอะไรไม่ได้นะคะ เป็นภพเรือนของดาวพุธนะคะ ดังนั้นเรื่องของอุปกรณ์สื่อสาร เรื่องของอุปกรณ์ไฮเทคเทคโนโลยีนะคะ ชาวกรกฎก็อาจจะมีปัญหาซ่อมแซมรวนนะ หรือมีปัญหา ติดติดขัดขัดนะในช่วงดังกล่าวได้หากการทำงานของชาวกรกฎเกี่ยวข้องกับเรื่องไฮเทคเทคโนโลยีระบบนะคะ แล้วก็จะเป็นช่วงเวลานะคะที่ปัญหาเฉพาะหน้าก็เกิดขึ้นบ่อยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องรอบตัวครอบครัวนะคะรายจ่ายการแก้ไขปัญหาเรียกว่าอาจจะมีมาอยู่นอกแผนการที่เราวางไว้นะเรียกว่าในช่วงจังหวะกรกฎาคมถึงกันยานะคะชาวกรกฎก็จะมีเรียกว่าภารกิจด่วนเรื่องรีบร้อนอะไรที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นได้บ้างนะคะกับชาวกรกฎนะคะดาวพระเกตุสถานีต่อไปเข้าสู่ภพเรือนลาภะนะเรียกว่าอดทนหน่อยสำหรับความกึ่งดีกึ่งเสียนี้นะคะหลังวันที่13กันยายนดาวพระเกตุเข้าสู่ภพเรือนลาภะส่งผลดีกับชาวกรกฎอย่างแน่นอนโดยเฉพาะกระตุ้นเรื่องลาภผลสิ่งที่ชาวกรกฎรอคอยที่หวังไว้นะคะให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวกรกฎบุญรักษาเทวดาคุ้มครองขอให้ได้รับโชคดีแบบคาดไม่ถึงพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ